เอา นี่หัว หัวมันก็สวยอยู่นะ เฮ้ย ครอบไฟเลี้ยว เดี๋ยวเอาของน้องนนท์มาใส่ครับตัวนี้ เดี๋ยวซื้อครอบไฟเลี้ยวมาใส่ใหม่ดูจอดตากแดดตากฝน เจ้าของเดิมอ่ะ จนแบบ หมองหมดเลยครับ รอหน่อยรอหน่อยครับเดี๋ยวจะไปได้เป็นบุรีรัมย์แล้ว เรารู้เกียร์ถอยยังอ่ะ เกียร์ถอยรู้ยัง เออเดินเข้าหาตัว แล้วก็ถอยหลัง โอ้หัวคันนี้มันใหญ่อยู่ครับ สวยแล้วหัวแค่นี้ก็สวยแล้ว สามใบปัด เอกลักษณ์เขาเลยครับ ระวังตกนะตกสระเด้อ เดี๋ยวเปลี่ยนที่จอดให้มันจอดตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้จะร่มดีกว่าครับเนี่ย เนี่ยแดด ลงฝั่งนี้ครับทิศตะวันตกลงฝั่งนี้ ตรงนี้โดนร่มเต็มๆเลย จอดตรงนี้แหละ อ๋อ ดูครับ เหลาน้อย จะขับเจ้าร็อกสามใบปัด รอดไม่รอด เดี๋ยวผมไม่ต้องบอกแล้วครับ ให้ขับเองเลย เฮ้ยข้างหลังมีสระหน่อย <laughs> ข้างหลังมีสระ ต้องปล่อยบ้างครับ ถ้าเราไม่ปล่อยให้เขาได้จับได้ขับ ก็ไม่เป็นหรอกครับ แต่เราไม่ให้ขับอ่ะ เราต้องให้เขาจับเลย เพราะว่ามันไม่ได้ ไปตามถนนหนทางใหญ่ๆมันอยู่อย่างเงี้ยให้ขับได้ครับ ไม่เป็นไรไม่มีอันตรายไม่ได้ไปชนอะไรกับใครครับ คุ้มมากเลยครับคันนี้ซื้อบอกเลยว่าคุ้มมาก ยางหน้าไฟสโตน ใหม่ทั้งสองสะสองข้างเลย เส้นหลัง ลายบั้ง ยางเท ทุกเส้นเลยครับ ทั้งเป็ดเส้นเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออถอยได้อยู่ดิล่ะ ไอ้ยา นี่ แน่นอนวะแน่นอนวะ เออ เออแจ๋ว <laughs> ดูมันนินเอ่อดูมันดินไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับ นี่ อ๋อไม่ต้องบุกไม่ต้องบุก ยะ โอ้ แน่นอนแน่นอนเนี่ยดูกระจกเป็นด้วยครับเยอะ โอ้ แจ๋วเลยครับ มานี่มานี่มานี่หลามนี่เร็ว เข้าเกียร์หนึ่งได้ไหมนะ มานี่เร็ว โดนเกียร์อะไรเนาะเอา เออโดนเกียร์อะไรเออ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เออ อู้ แจ๋วเลยอ่ะ โอ้ เข้าเกียร์ไม่มีดังซะด้วย โอ้ ไม่ธรรมดาดิเราเนี่ย โอ้ดินน่วมครับดินน่วม อ้วเฮ้ยเฮ้ยรถจานชูเด้อ ระวังรถจานชูเด้อ อ๋อโอเคตรงนี้แหละ สวย แจ๋วเลย เออ มีล็อกเบรกลมด้วยนี่ ธรรมดาที่ไหน <laughs> สตาร์ตกใจเลยอ่ะ เออมีล็อกลมด้วยครับ โอ้ยผมว่าผม อ่ะไม่ไม่ต้องเปลี่ยนหัวหรอก เอาหัวนี้แหละ มันคลาสสิกดีแล้วครับคลาสสิกดีแล้ว ติดแค่ฟิล์ม ติดฟิล์ม ก็แหลมแล้วนี่ ฮะ
พ่อนี่มันคืออะไร
ไหน ฟางฟางอัดนี่นี่ ฟางอัดปิดสวิตช์ยังเหรอ ทำไมยังเข้าเกียร์หนึ่งเจอ เหรอ ทำไมเข้าเกียร์หนึ่งเจอ เคยเคยขับบ่
ก็เห็นพี่ขับไง
เนี่ย
ครับ
โอ้ นอนนอนบนรถบ่
ครับ
ร้อนไหม
ก็กลางคืนไม่ค่อยร้อน
บ่
มันมีลม
มีลมอยู่บ่ อัว ฝนตกมานี่ สงสัยต้องยิงดีเอลเนี่ย ลื่นแน่นอน ขับง่ายไหม
ครับ
ขับง่ายไหม
ทำง่าย
ง่ายปะ
ครับ
เออ ถ้าฝนตกอะขึ้นกระจกไว้เลยเด้อ
ครับ
ได้น้ำมันเข้า ดูยางครับ ยางใหม่ โอ้ ถือว่า คุ้มเลยครับคันนี้ซื้อมา เอาไว้ใช้งาน สเตย์เขาก็ติดมาด้วยนี่ ของพิกิตครับ อันนี้ยกได้กี่ท่อนนี่ปอปานะ
ครับ
ยกได้กี่ท่อนมันเสียเนี่ย
ยกตรงนี้ได้ สามสี่ท่อนมั้งเสียเลยครับ
บอ อ๋อ บิดเลย รับน้ำหนักท่อไม่ไหว ท่อร้อย เดี๋ยว น่าจะ วางท่อตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นคันนี้ เอ่อเอาสองร้อยขึ้นให้ดูครับ จะทุกคนจะได้ดูว่าขึ้นได้ไม่ได้ แต่ด้วยสายตาผมแล้วผมว่าขึ้นได้ครับ ยังไงก็ขึ้นได้แน่นอน เพราะว่ามัน สอดเฮดบีมมา ตาตา ตาเอ้ย ทำอะไร นี่ครับ เฮดบีมหน้าสี่ ตรงนี้สอง ตรงนี้สองแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ก็สองนะเนี่ย เนี่ยตรงบังโคลนตรงนี้ สองเหมือนกัน ตรงนี้อีกโอ้ขึ้นได้สบายเลยครับเนี่ย นี่ว่าแต่ว่าน้ำมันอะไรมันสาดวะเนี่ย เนี่ย อะไร ฮะ โอ้ ซีล ซีลตัวนี้น้ำมันมันรั่ว ตรงไปเปลี่ยนแล้วนี่ นี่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  ซีลตัวนี้มันรั่วครับ นี่ครับ มี สาดถ้าเปียกหมดเลยดู ผมชอบแต่เบรกลมนี่แหละ พอตบอันนั้นออกปัส โอ้ดังอย่างแรงเลยครับ โอ้ลูกยางพอกลางก็ขาดมั้งนี่ เหมือนจะขาดนะเนี่ย ดูข้างล่างดูคัสซีครับ สวยอยู่ครับคัสซียังสวยอยู่ นี่ดู ให้ดูเลยเอา นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ขึ้นได้แน่นอนครับสบายมาก นี่คัสซีสวยๆเลย โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวรอชมครับ เจ้าส้มลายจะขึ้นได้ไหม ขึ้นก็ล้อน่าจะอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ สบาย สบายมากครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม